ไปไหนอ่ะ ไปใส่มา
ปวดเหี่ยวดูดิมันบ่มีคนเปิดประตู
นี่ได้กับประตูน่ะนี่
โอ้ย
เออเงี้ยวห้องอาบน้ำกันเลยตัวกระลาดลง ฮันเดห้องน้ำ โอ้มึงอย่าใส่ส่งใส่อีผากเอ้ยอยากไรกระได
เออเออเออ
เออเอาเอาเอาลองมึงเอา
เหี่ยวอีหลีนะ
ฝึก
เหี่ยวอีหลีนะ จะบอก
มามามา
อามาพัฒนาตัวให้เบิ่ง
เอออุ้ยอุ้ย
ความหมายคือทายเลยแบบว่าบ่บอกบ่อยากความหมายคือเขาจะรู้ว่ามัน
เอาเอาลองมึงลองมึงสวัสดีครับพี่น้องสวัสดียามเช้า อีนี่ก็ตามมาหลอกมาหลอนดีค่ะ
ก็นึกว่ามีสองรอย
อาจีเดี๋ยวนี้หอมเกือบขึ้นเยอะ แม่
ไม่ไม่
อันนี้
ไม่
อาจุพูด
ไม่
มาต้องว่า
เว้าแล้วเว้าแล้ว
เอามา
เขาไปถ่ายใกล้ๆตัวไปถ่าย YouTube ไปถ่ายใกล้
อาว้าว ว้าว
นี่นี่
สวัสดีครับแค่นั้น
พี่บุ๋มพี่บุ๋มเพื่อนโบโบ พี่บุ๋มเพื่อนโบตัว เจ้ามันโง่
ๆม่วนหลายพี่น้อง
เออความที่ความต้นระหว่างแม่
เออเออเออเริ่มออกมี
เออว้าวว้าวว้าว
เป็นครูแข่งเราสามคนนี่เนาะ
เดี๋ยวเดี๋ยวพอเต้น
เฮ้ยเฮ้ยนี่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 
มาแล้วล่ะ
เจ้าพลาดสองมือแล้วนะ บ่ผ่าน
เป็นงานจัดการ
บ่ผ่าน
ปวดพูดอะไรสักอย่าง
ฝึกยู ยูทูบเบอร์ใหม่นะครับเนี่ยยูทูบเบอร์ใหม่
อะไรทำไมผ้าห่มหัวหน้าตัวเอง
อุ้ย
ลำโพง
นี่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  สวัสดีครับชาวอากาศ
เห็นเขาตำข่าว
อ่ะ
พ่อลูก
เออเออสิไปใส่ต่อ
อ่าทำไมไม่รู้คิวงาน
รถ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 
อาจี
ไปไปกลับบ้านไหมนี่ โอ้ไปยังอ่ะ
หูปากหูปาก ปากโค้ง
บ่ผ่าน
โอ้
พูด
ไป
ปาก
มันใหม่ได้เอ้ยมิวได้เห็นไหน
หูปากพูดดีๆน่าที่อยากมองวันไหน
<coughs>
นี่ไง บ่ไม่อยากทำก็ทำ
โอ๊ย
นี่ยัง อุ้ยสวยงามมาก
อุตส่าห์เก็บภาพไว้ดีๆเอา
เอาดองหน้าไว้ไง
ไปดองหน้าคืออะไรนู่นค่ะไปดองนู่นค่ะไปดองหน้านู่น
สภาพนาน่ะไอ้แถวนั้นดูโฮมสามสอง โฮมปาก
อย่าเสียงดังอย่าเสียงดังเบิ้งเบิ้งเบิ้ง ไปขึ้นรถขึ้นรถ เส เสเสขึ้นรถขึ้นรถ เส เสเส
โอ้ย ไล่พ่อน่ะนะ แกอย่า
พี่
ต้องต้อง
โอ้ย
พ่อบ่เลิกนะ
เออ
พี่บ่เรื่องบ่ต้องว่า
บ้านน้องปลิง
พี่ว่าสิว่าโดนบ่ต้องว่า เจ้ามันอ่อนได้ใจลาย ข้ามาโหนฉัน
แต่เธอก็ออกก่อน
คอยหัวเจ้าเทียด เลยาไม่ผ่าน
จัดการมาเลย
เอาบ่เหี่ยมันบอก
ยองมาเลย
บ่เหี่ยมันบอก
ไปเยี่ยวนี่กระไร อ้าวเจอกันเย็นนี้ปางกูปางกู
นี่มันหา อะไร
ยังไง
เป็นอะไรสุดเด้
เอาเอาเอา ไปไปไป
หน้าเจ้าคือสวยแท้ มันได้หลก
แน่นอน หน้าเธอก็เหมือนพระอาทิตย์เลย
เออ
ไงค่ะ
อุ้ยอุ้ย
หน้าพ่อนี่ คือทานเลยดำมาก เอาเหล็กเบ้า
โมเมนต์กี่แขวมันตี
การหายใจอยู่
พ่อกัน
<laughs>
บ่ได้เลือด
อันยังมาข่อยแง้แต่เหี่ยว
โอ้อีหลีบ่
เออภาษีขืนเพ่งอันนั้นโอ้ย มันไม่ได้ตัวน้อยๆเด้
เออ
คิดว่าจะคล้องเป็นอันเบบีเบบีบอก
ตัวเล็ก
เออ
มันเป็นสร้างน้ำ
เบบี อุ้ย
อย่าบูลลี่
กูไม่ได้บูลลี่ค่ะ
ตัวพ่อก็เหมือนกับตัวหนูนั่นแหละ
เหมือนอะไรคะ
เหมือนทุกตรง
อุ้ย <laughs> เกือบ
มันเหมือนทุกตรง
ขา
อย่าเลย
ขาวันใหม่ใหญ่กว่าขาสิบดลอีกเลย
จังไหนพ่อกล้าวเว้า
เออ
ถ้าโดนบ่ต้องเว้า
เดี๋ยว คอยตั้งน้ำหนักมันก่อนข้อหนึ่ง
อุ้ยอุ้ย บ่เดิน
อีผากสุมงอนมึงเอ้ย ลั่นหมดเลยเนี่ย
บ่ ว่า
โอ้
มันบ่ผ่าน
มึงละบ่ผ่าน ไปสร้างแต่สร้างเขาพังแล้ว
เจอกันครับทุกคน
ไปไปไปโชคดีโชคดี โอ้ แทบช็อกเลย
เดินทางปลอดภัยครับพ่อเจอกันใหม่บนสวรรค์
เหมือนกันเต็ง ไม่ค่ะ
ไป
เอามิวไปใส่
ครับพี่น้องครับบรรยากาศยามเช้าก่อน ก่อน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 เดินทางครับ <laughs> ตายตายบ้องกันนี่
อันผู้ใดก็ให้ตุ๊กตานี่
เออเออ
คอยซื้อ ตุ๊กตายังคือว่าสักแจ๊กเกีย
เอ้ยนั่นนั่นนั่นเอาอีกแล้วพี่น้องโอ้ย
เมนปาก มึงแบ่งพันไปกูดับโอ๊ย ถามแดง
โทษ
อ้าวพ่อพ่อ
อะโทษเอิญรถดูดซ่วมแน่ ปากไม่เหม็นไหล
นี่เลยพ่อมันมาอาบน้ำ
<laughs> อ่ะก่อนเดินทางนะครับผม อิหยัง
คือว่า
<laughs> จื้อบ่บานนี่
มันอยากล็อกข้ออะไร ฉันหาเต้ยล่าไปไหนเต้ยล่าไปเถอะ ไปเถอะไปใส่ ไปใส่ หอมบอก
<laughs>
เหนียวว่าสันแม่ผมแม่พ่อเขาเฮ็ดผมให้แม่พ่อ
อ่ะเดินทางปลอดภัยนะครับ ทุกคนนะครับ
บ๊ายบาย ไม่ทักมันมาดีกว่าจะสู้ บอกผ่าน ย่าดิ
วันนี้เราจะเดินทางไปที่ปางกรู
ตอนนี้รถติด
ติดถ้าสตาร์ทก็ต้องติด เมื่อยเลย
บ่ผ่าน
เมื่อยเมื่อยแล้วครับพี่น้อง
ยาบ่ผ่าน ยาสมองลำยางเข็มอย่าง
ใส่
พ่อดีเด็ก
โอ้ ลูกแฝด
พ่อ
แฝดสาม
ลูกเจ้าออกมาแล้ว
ล้านล้านล้าน
มันอยู่ในรถผมแล้ว
หนาคือ หนาคือฝรั่งบ่แม่คือเล่าวนี่
อุ้ย อุ้ยแรง
การที่บอกคำบอกคำจาน
เออ
เล่าวหรือเขมร เขมร
อุ้ย
จังอีก เนียงเนียงไปเลยนะ เนียง
ไปไปออกไป มาแล้วนี่ ป้าดหาวไหม นอนลูกนอน จะได้พักผ่อน
เจออีนี่เงี้ยวอีกแล้ว
ผู้ใด
ว่าท่านมีเสียงเงี้ยว
ขอบคุณทุกกำลังใจครับ เจอกันบ้านงานครับผมสวัสดีครับ